สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุปุสุขุมเนกปุพอยานิ้วเกาละจาพี่น้องจายานิ้วก็มีข่าวมาเดินเรื่องวอดแพ้วพราวแสงทอง พี่น้องแล้วก็ไปเติมกำลังใจกับลูกแล้วเนาะพี่น้องยวนกรุงเทพพี่น้องจ้ายานิ้วก็นุ่งเสียแขนยาวมาแต่ข้างนอกพี่น้องจานแม่แพ้วเราก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้อง ขับรถไปสนามบินบินไปหาสองต้าวเอากำลังใจหนึ่งวัน ทั้งขับรถทั้งท่องกลอนลำกลับมาพรุ่งนี้สัญญาว่าจะไม่อ่านเนื้อร้องนะจ้าสันละว่าพี่น้องถึงขับรถถึงท่องกลอนลำแล้วว่าเราสัญญามืออื่นเราสิบอนอ่านเนื้อร้องแล้วเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่แพ้วเนาะจังไดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแต่ว่าเราก็ฮอดอันสองอันเต้าแล้วล่ะพี่น้องจ้าอยู่บ้านแล้วมื้อนี้เราก็สิเดินทางกลับมาอั่นยโสธรก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อบอสแพ้ว เอฟ ซี ได้หลายท่านก็มาแสดงความคิดเห็นบ่น้ำบอสเนาะพี่น้องเก่งหลายเด้อแม่เอ้ยชอบมากจ้าสันพี่น้อง เดินทางปลอดภัยนะคะ แม่แพ้วเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะทั้งไปและกลับจ้าสันพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาบอกให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยสุผู้สุคนนะพี่น้องดีใจนะแม่แพ้วไปเจอลูกแล้วสู้ชีวิตจังคนเก่งเดินทางปลอดภัยนะคะ แม่นพี่น้องจ้าห่วงถึงลูกอยู่พุ่นแล้วก็ห่วงถึงอันลูกทีมงานพี่น้อง ลูกทีมงานก็บอกเฝ้าไปเฝ้ากลับนะแม่แพรวคิดถึงสันพี่น้องจ้าทำจมูกใหม่นางสวยถูกใจมากจ้า สุขใจสวยที่สุดเลยค่ะหน้าหวานมากค่ะน้องแนนก็บอกเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะบอสพี่น้องจ้านะฮะค่ะกำลังใจนะคะ แม่แพรวเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ เอฟ ซี ก็ส่งหัวใจให้รัวๆพี่น้องส่งกำลังใจให้แม่แพ้วเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ทุกเส้นทางค่ะ ให้หาเสียเกียวกับพี่ลิตา มีความสุขมากเลยค่ะ แม่แพรวมีความสุขมากๆนะคะแม่นพี่น้องจ้าเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางด้วยความปลอดภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่แพรวเราก็เดินทางกลับมายโสธรแล้วพี่น้องจ้าเมื่อคืนนี้เพิ่นก็อยู่บ้านเหมือนกันเป็นตาฮักตาหักพาเสียเกียวไปกินข้าวพี่น้อง เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเด้อเฮงๆปังๆ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดอันเปิดวงหมอลำแพรวพราววันที่เจ็ดตุลาคมนี้เด้อพี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้ทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเดินทางไปทางไหนมาทางไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเฮงๆปังๆรวยๆจ้าอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อวันที่เจ็ดตุลาพี่น้องจ้าเข้าไปในเพจนาริตะไลพี่น้องจ้าซื้อง่ายง่ายเขาเดียวกับเพิ่นกระดึงเขากลุ่มเราพี่น้องจ้าขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย thank you.